รถดันดิน
รถดันดิน
ครับ รถตักดินล้อยาง
รถตักดินล้อยาง
รถแบ็คโฮ
รถแบ็คโฮ
รถขุดดิน
รถขุดดิน
รถสแคปเปอร์
รถสแคปเปอร์
ครับ รถบดถนน
รถบดถนน
รถขุดขนาดเล็ก
รถขุดขนาดเล็ก
ครับ รถตักอเนกประสงค์
รถตักสง
รถขุดแร่
รถขุดแร่
รถบุ้งกี๋หมุน
รถบุ้งกี๋หมุน
ครับ อันนี้รถแทรกเตอร์
รถแทรกเตอร์
รถไถพรวน
รถไถพรวน
รถหว่านเมล็ด
รถไถพรวน
เออ รถหว่านเมล็ด
รถไถพรวน
เอา รถหว่านเมล็ด
รถไถพรวน รถไถพรวน
เออ เอารถไถพรวนเลย รถเกี่ยวนวดข้าว
รถเกี่ยวข้าว
เออ รถยก
รถยก
รถพ่วง
รถพ่วง
อันนี้ด่าพ่อใช่ไหมเนี่ย รถพ่วง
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 จบแล้ว
จบแล้ว
เออ
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับ เอ
เออ เก่งจังเลย